ความรัก ความรักเจ้าข้า จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว อุ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานจ้า กำขางัดคักเลยบัดนี้ <laughs> ผู้ใดว่าบ่มีเห็ดยะนี่ สวัสดีค่ะ เจอผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเก็บเห็ดกันจ้ะ วะ ค่ะ ตอนนี้คุณแลมโบ้กำลังเห็นเห็ดจ้า ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้คุณแลมโบ้จอดอีกแล้วค่ะ ตามไปเลยค่ะ ไปดูว่าคุณแลมโบ้เจออะไรริมทางจ้า งามๆจ้า เห็ดผึ้งขมจ้า เห็ดผึ้งขม กำลังเดินทางขึ้นเขากันจ้ะพี่น้องจ๋า พบเห็ด <laughs> เห็ดคันตะแลนจ้ะ ได้อะไรเอาอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราจะหาเสบียงในป่าจ้า ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเด้อ <laughs> ยะ แกถามว่าเห็ดอะไร พอได้จ้ะ โอ้ยพี่น้อง มอสเขียวๆกับเห็ดเหลืองๆเด้อ มื้อนี้ใส่เสื้อใหม่เด้อ อ้ายซื้อเสื้อเชิ้ตมาให้ แกซื้อทีก็หกเจ็ดตัว <laughs> ได้สามตัวแกให้ วันนี้ใส่เสื้อใหม่ประเดิม ค่ะ ให้มันหมานเด้อ <laughs> อยู่ คอนอยู่หวานป้าป้า ยัง เอ้า โอ้ย พ่อใหญ่ข่อย เห็ดอีหยังว่าซั่นมาเดาะ ดาร์ลิ่ง เด็ก เห็ดผึ้งตัวนี่ นี่เห็ดผึ้ง คอนอยู่หวาน ห่วย 100% ไหมว่าซั่น มักคือเฮ็ดให้แม่เครียดแท้แนวนี่ <laughs> แม่ผู้อยู่ทางบ้านเด้อจ้ะ พี่น้อง <laughs> ลูกเขยเอฟซีว่า 100% บ่ว่าซั่น Det kan ju vara älskling. โอ้ มาแล้วจ้ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> เปิดผ้าม่านกังกะมาแนวนี้เด้อพี่น้อง อ้ายถามว่า มันคือเห็ดอะไรวะซั่น <laughs> ข้างบ้านเรานะจ๊ะ โอ้ย หมานคัก หมานคักพี่น้อง <laughs> วืด ในกลุ่มนี้ก็คือเป็นเห็ดที่เราเก็บกันทุกปี 2 ปีมาแล้วจ้ะ เมียอะไร <laughs> โอ้ย ยังไม่ทันได้กล่าวสวัสดีกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เราก็ได้แล้ว โอ้ย ผัก เก็บริมป่าบลูเบอร์รี่ของเราจ้ะ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ค่ะ เก็บเห็ดไปเรื่อยๆ คุณแลมโบ้เรียกแล้วจ้ะ น่าจะมีเห็ดผึ้ง น่าจะมีเห็ดผึ้ง <laughs> เพราะแกเรียกเสียงดัง Ja, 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 komma, darling. นี่ อู้ งามงาม โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว Ja, มอดเขียวๆ แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เห็ดอะไร มาดูหน่อย <laughs> เห็ดผึ้งขมจ้ะ งามละออคัก และแล้วก็มาจริงๆ Ja มาแล้วจ้ะ อันนี้ หู älskling แล้ว จุกุจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญเอ้ย ขวัญมา คุณแลมโบ้กำลังเก็บคานตาแลนอยู่จ้ะ Tack så mycket.
Varsågod.
โอ้ย ดอกเล็กดอกน้อยก็เอาเด้อจ้ะ สีงามหลาย เขาเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาจ้ะ อ้าว เห็นบ่ แกะไปแกะมาขนาด เก็บในป่าบักหินเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย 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 มาช้าดีกว่าไม่มานะจ๊ะ นี่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน คุณพี่โบก็เก็บอยู่ฝั่งโน้น <laughs> วะ คุณแลมโบ้แกชอบนะคะ เห็ดเหลืองนี่ เล็กๆ น่ะ แกบอกทำพายอะ อร่อย ย่างก็ไม่บอก คุณแลมโบ้ถามว่าทำไมหัวเราะดัง ของดีเขาบ่บอกกันดอกพ่อ โอ้ย คุณแลมโบ้บอกทำไมหัวเราะดัง เจออะไร คอนยูหวันเหรอ ใส่ถุงมือแป๊บจ้ะ เพราะว่าเราคาดว่าเราจะได้เก็บเห็ด ที่เอาใส่กระป๊อกนั่นก็คือว่าผักกาดหอมยังไม่ได้ตัดขานะจ๊ะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะเลือกตัดขาแล้วจ้ะ ทำเลเหมาะ เราจะได้ตัดขาเอาไว้ตรงจอมปลวกน้อยๆ นี่แหละ <laughs> Har du hittat? หนึ่ง อันนี้ผักกาดหอมบ่มเขาไว้นะ ตอนที่เรามาเก็บแห้งๆ อะจ้ะ ขูดเอาเลยจ้า พี่น้องจ๋า กลมอุ่นลุนอยู่ หนักๆ แบบนี้ ไม่มีหนอนแน่นอนจ้ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเด้อพี่น้องจ๋า พอได้ป่นได้จี่นำชาวบ้านเขาอยู่ <laughs> แฮ่งมีคนว่าอยู่เด้อ คือบ่ไปหาเก็บเห็ดนำหมู่เพิ่น <laughs> มันบ่มีนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เรารู้อยู่ว่ามันมาเวลาไหน เพราะว่าเราอยู่ในป่านะจ๊ะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มสวยงามจ้ะ บ่ได้เว้าว่ามาทีหลังดังกว่าเด้อ เพราะว่า พออยู่พอกินจ้ะพี่น้อง พออยู่พอกินและพอเพียง พอได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ว่าวิถีชีวิตคนบนดอย อ้าว <laughs> เสียงคุณแลมโบ้มาแล้ว คนบนดอยในต่างแดนเขาก็อยู่กันแบบไหน ฟ้าวมาแท้พอ โอ้ย ได้หลายกลมอยู่จ้ะ พอเป็นดาวลูกไก่พุ้นตั๊วนี่พี่น้อง <laughs> Rensa lite, darling. Ska rensa, rensa. ทำความสะอาดจ้ะ ซังเด้อ ซังเด้อ จอดรถรอนั่น ซัง ซังเด้อพี่โบ <laughs> ซังคักเด้ออ้าย ใกล้จะนัดพบที่หน้าอำเภอแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ใกล้แล้วจ้า พอดี มี FC ขอมาว่าร้องเพลงนัดพบหน้าอำเภอให้ฟังหน่อย ใครเอ่ยขอมาเมื่อคลิปที่แล้วรายงานตัวด้วยนะ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสจะร้องให้ฟังจ้ะ มันต้องอยู่กลางป่าอีหลีจ้ะ อันนี้กลางทาง <laughs> กลางป่าอีหลี เงียบมาก อ้ายจอดรถรออยู่ข้างหลัง <laughs> ใจเย็น ใจเย็นคัก ใจดีคักค่ะ คุณโบ วันนี้เอามีดสีขาวนะคะ เสื้อเชิ้ตสีแดง <laughs> ตัดขาเสร็จแล้วเรากำลังจะดึงหญ้ามาคลุม <laughs> ก็ยังจะแถมอีกเด้ นี่เห็นไหม แสดงว่าเราทิ้งรากมันไว้ตรงนี้เหมาะเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราถม เดี๋ยวค่อยถมนะจ๊ะ นี่จ้า เห็นไหม จ้า เราจะเลือกทำความสะอาดไปเลยนะคะ ปีนี้ค่ะ นี่เห็ดดอกเล็กเราไว้กลุ่มนี้ อันนี้ก็โตหน่อยจ้ะ นี่เป็นประเภทเห็ดผึ้งขม นี่จ้า คอนยูหวันหรือว่าเห็ดผึ้งหวานของเรา เป็นดาวลูกไก่เลยจ้า เจ็ดดอก อุ้ยพี่น้อง อ้าย กรี๊ดค่ะ กรี๊ดดังมาก โอ้ย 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 พี่น้องจ๋า กำขางัดคักเลยบัดนี้ <laughs> คักบ่จ้ะ ผู้ใดว่าบ่มีเห็ด อู้ ดอกเดียวเต็มหม้อ ดอกเดียวเต็มหม้อจ้ะพ่อแม่จ้ะ งามคักจ้ะ งามละออ แบบว่าบ่มีแมงเลยจ้ะ อันนี้ขาตันคัก หนัก <laughs> โอ้ย โอ้ย ขูด ขูด ขูดจ้ะ ขูดเพราะปานขูดขนหมูหน่อยเด้อ นี่แหละ ให้มันได้อย่างนี้สิ กิมลัง เราเก็บปีที่แล้ว เรายังได้เก็บปีนี้จ้ะ ปีหน้าเราก็จะมาเก็บใหม่นะจ๊ะ เห็ดของเราก็จะสะท้อนสายตาแวบๆ นี่ก็เห็ดหยังนี่ อุ้ย เห็ดผึ้งขม แต่ดอกสวยมาก เห็ดผึ้งขมจ้ะ ดอกสวยมาก ให้อ้ายเพิ่นขับเลยไปก่อนจ้ะ ผักกาดหอมกะเลาะๆ ป่าเคยหาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ห่างบ้านก็สักกิโลครึ่งได้จ้ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็ดผึ้ง ได้แล้วจ้า บัดนี้ <laughs>
Kommer de?
โอ้ย โอ้ย อยากลูบอยากคลำพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ดอกงามคัก อุ้ย อุดลูด อุดลูด เห็ดผึ้งแม่มดจ้า มดจ้า นี่ ชอบจ้ะ เห็ดชนิดนี้ ขาเขาตันแล้วก็กรอบ Blodsopp หรือว่าเห็ดเลือด ปอกแล้วขาเหลืองอ้อยจ้ะ อู้ งามๆ จ้ะ งามๆ คุณแลมโบ้จอดรถอยู่ด้านโน้นจ้า แกเลาะป่านิดนึง หิวน้ำจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่นิดนึง วันนี้เราเอา bärplockare หรือว่าที่ตักบลูเบอร์รี่มาด้วยนะจ๊ะ อยู่ในรถจ้ะ เดี๋ยวเรียกคุณแลมโบ้มาตัก นี่เม็ดโตๆ เลย Blåbär, älskling. Kolla här. พร้อม bärplockare ที่ตัก ที่ตัก จ้า แบบนี้ไม่ตักไม่ได้แล้วจ้า เม็ดโตจ้ะ เก็บเอาไว้กินบ้าง ไว้ขายบ้างจ้ะ ดูจ้ะ ดูจ้ะ ไม่ถนัดเพราะว่ากำไอ้นี่อยู่ โอ้ย <laughs> โอ้ย หายใส่ปากก่อนเด้อ นี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ Herregud <laughs> คุณแลมโบ้บอก herregud ก็คือว่า อุ้ย ห่ามึงเอ้ย มาคือหลายแท้ วิตามินซีจ้ะ บำรุงร่างกาย บำรุงเลือดฝาด บำรุงสายตาด้วยจ้ะ ฟังผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง คุณย่าบอก โอ้โห ในขณะที่เก็บบลูเบอร์รี่อยู่นี่ก็มองเห็นเห็ดอยู่นะคะ สามสี่ดอกจ้ะ เดี๋ยวขอเก็บบลูเบอร์รี่ก่อนจ้ะ อย่างน้อยเราก็มีความหวัง มีความหวัง <laughs> อู้ ดก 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 <laughs> Så mycket. Kom och plocka här, darling.
Ja, men jag har plockat lite här.
<laughs> บอกว่ามันเยอะมากเลย มาเก็บตรงนี้ที่รัก เขาบอกว่าของเขาก็เยอะเหมือนกัน โอ้ย อู้ ดูค่ะ <laughs> คุณแลมโบ้เก็บบลูเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ ตะกร้าเห็ดเราอยู่ตรงนี้จ้ะ เห็ดเหลือง เก็บเห็ดเหลืองนิดนึงพ่อจ๋า นี่
Va?
เห็ดเหลือง Kantarell. เขาถูกฝนเขาก็บานขึ้นมาจะเหลือง คุณแลมโบ้ไปฝั่งโน้น ผักกาดหอมมาฝั่งนี้ พี่น้องเอ้ย เห็ดของเฮามาแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะ แอบจกข้าวเหนียวกับไอ้เบคอนจ้ะ คุณแลมโบ้ไปทางป่าหนึ่ง โอ้ย อยู่ตามตลิ่ง ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย โอ้ คุณแลมโบ้กะกำง้างอยู่ทางพุ้น ผักกาดหอมกะเอิ้นอ้างอยู่ทางนี้จ้ะ แกมา เลี้ยวมาทำไมเนี่ย ไม่ใช่ทางกลับบ้านเด้อ เฮาสิขึ้นเขาอยู่ <laughs> แกอยากจะมาดู ฮ่าฮ่า <laughs> ถ้าพี่น้องเห็นแกจกข้าวเหนียวกับเบคอนนะ โอ้ย จะน่ารักมากเลยจ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวไฟเบอร์สูงจ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวไฟเบอร์สูง บุญดีวาสนาดีอยู่จ้ะ คุณแลมโบ้ทานอะไรก็ทานได้หมด คนเอามาอ้างละจ้ะแม่ พ่อจ๋าแม่จ๋ามาเบิง โอ้โห Jättestor.
Alla de där borta.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แกเก็บมาจ้ะ Hej Christer. Kolla här.
Oj, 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 oj. Det här inne ni plockar. Goda kantareller, jag åt dem igår.
Ja.
Ja, jag visade henne bild. Ja. Jag vet inte varför.
Vill du ha med? Vi får se.
Vi får se.
Vi får se. เดินไปเดินมาก็เกือบเหยียบนี่ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ แต่ Blodsopp เขาก็คุยกันอยู่ตรงนั้น คุยกันไปคุณผู้ชาย อีฉันก็จะได้ปาดขาเห็ด เห็ดที่ให้คุณคริสเตอร์ไป เมื่อกี้แกบอกว่าทำอาหารแล้วอร่อยมาก ถามว่าคุณจะเอาอีกไหม <laughs> ยิ้ม ก็เลยบอกว่า เออ Vi får se ก็คือเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ถ้าได้เยอะก็จะแบ่งให้ จ้ะ ตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะคะ พอดีลูกค้าจะมาเอาบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็คุณแลมโบ้ก็ออกไปทำธุระ นี่นะคะ พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็ดผึ้งหวาน <laughs> ดังที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ เห็ดเหลืองด้วยจ้า ตามด้วยบลูเบอร์รี่นะคะ เม็ดโตๆ อันนี้เราจะเอาเก็บไว้กิน ตามวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า ตอนนี้ผักกาดหอมเดินลงมาเพื่อที่จะเก็บเอาพริก เอาหัวหอม เอาผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาไปแกงเห็ดนี่แหละค่ะ เหนื่อยๆมาก็หายเพลียจ้ะ อื้อหือ น้ำแตกกระจาย อร่อย อันนี้หวาน กรอบ จ้ะ ก็สุขใจบนความพอเพียงค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจ แล้วก็ติดตามมาชมบรรยากาศในป่า แล้วก็ตามมาเก็บเห็ดกับเรานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า